สวัสดีจ้านานแล้วที่ไม่ได้เจอกันเนาะวันนี้จะพาขับรถสกูตเตอร์จ้ะ หิมะเริ่มเยอะแล้ว วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่จ้ะวันนี้บวก4 องศาก็เลยว่าจะขับรถสกูตเตอร์ไปเที่ยว อีกหมู่บ้านหนึ่ง วันนี้เห็นอากาศดีจ้ามีแสงแดดยามเย็นส่องแสงสวยอากาศไม่ค่อยหนาว ตามจริง ธันวามกรากุมภาทางเหนือประเทศสวีเดนจะหนาวแล้วก็มืดมากๆจ้ะ บางวันก็จะมืดหนาวอากาศติดลบ20ถึง40องศา เดี๋ยวนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วจ้ะบางวันก็ไม่ค่อยหนาวบางวันก็หนาวหนาวเสียเกินจนเองไม่อยากออกไปไหนแล้วจ้ะ คันหลังก็จะเป็นลูกชายครับตามมาจ้ะ นี่เราขับรถลงมอกันนะจ๊ะ เราดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยสูงเนาะในวิดีโอแต่ความจริงมันสูงอยู่เวลาลงมาก็เสียวหน้าท้อง ขับรถสกีหิมะต้องรักษากฎไม่ขับทำลายทางสกีสำหรับคนเล่นสกีจ้ะถ้าถึงทางสกีเราต้องจอดมองดูซ้ายดูขวาป้องกันอุบัติเหตุ โอ้ย โอ้ย ดูสีท้องฟ้า ท้องฟ้าสีแปลกมากเลยจ้ะ สีเหมือนแบบข้างในหอย เปียกหอย ช่วงนี้ทางเหนือประเทศสวีเดนก็อากาศจะหนาวมากเนาะจ้ะ แล้วก็จะมีแสงสว่างไม่เยอะ ช่วงนี้เดือนนี้เนาะจ้ะก็จะมีแสงสว่างประมาณ 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเพิ่มเรื่อยๆจากแสงสว่าง ช่วงเดือนมีนาเมษาอากาศก็จะเริ่มอุ่นแล้วจ้ะ เริ่มมีแสงแดด อากาศติดลบ 0 องศาหรือบวก 10 องศาเราสามารถออกไปนั่งทำกิจกรรมข้างนอกจ้ะ คนทางเหนือประเทศสวีเดนจะเป็นคนที่แบบชิลๆมากเลยจ้ะ เพราะอากาศดีนี่จะพากัน ออกไปนั่งต้มกาแฟโต๊ะบาร์ขับรถสกีออกไปสกี เขาชอบทำกิจกรรมจ้ะ ยิ่งหน้าร้อนก็พากันไปเดินเขานอนป่า ตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงเป้าหมายแล้วจ้ะหมู่บ้านยูนุซูอันโดจ้ะ Var det hem pappa? Gå hem på.
แน่ใจนะ
เรา
พากันขับรถมาแวะมาทักทายบ้านพ่อปู่กับลุงจ้ะ บ้านคนทางเหนือประเทศ Sweden ก็ส่วนมากจะทำจากไม้จ้ะ ไม่ค่อยมีบ้านปูนเท่าไหร่ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านสองชั้น หรือว่าจะเรียกสามชั้นก็ได้เนาะจ้ะเขามีห้องใต้ดินด้วย หลังนี้จะอยู่สองคนลุงกับพ่อปู่จ้ะ
På vägen ner, det hinner bli mörkt.
กลับบ้านกันจ้าค่ำแล้วจ้ะหลังจากพวกเราเยี่ยมพ่อปู่กับลุงเสร็จแล้วเนาะจ้ะ กลับไปหมู่บ้านคังงอส ขามายูนุสวันโดเราก็จะมาอีกเส้นทางหนึ่งเนาะจ้ะนี่ขากลับ ไปหมู่บ้านคังงอดเราก็จะกลับอีกเส้นทางหนึ่ง จะได้ดูบรรยากาศมันแตกต่างกันยังไงเนาะจ้ะ อย่านะ โอ้ย เฮ้ยถึงบ้านแล้วจ้า ขับรถแวะไปหลายที่มากเลย นี่หิมะยังน้อยอยู่เลยจ้า ขอบคุณนะจ๊ะที่กดติดตามกดให้กำลังใจนางแมวโคราช in Sweden เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า